เราจะมาอยู่ในคลิปตัวตนในวันนี้ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ ตัวตนของคุณนั้นที่กำลังจะตัดสินใจ หรืออาจจะมีความ ขัดแย้งภายในจิตใจอยู่ว่าเรานั้นจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ตรงหน้า เรานั้นจะตัดสินใจอย่างไรดี มีทางเลือกมากมาย ที่เรานั้นจะต้องในการตัดสินใจ และเราจะเลือกสิ่งไหนดีที่เป็นสิ่งที่เรานั้น จะเลือกได้ถูกต้อง เลือกได้แบบที่เราจะไม่ผิดหวังหรือเสียใจในภายหลัง คุณอาจจะมีความขัดแย้งภายในจิตใจที่กำลังจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ King of Pentacles คุณกำลังตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ว่าการเงินของคุณนั้นไปในทิศทางไหน มีการลงทุน หรืออาจจะมีการริเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นในกระบวนการที่คุณนั้นกำลังคิดกำลังตัดสินใจและทบทวนวิเคราะห์แยกแยะนะคะ ว่าคุณนั้นจะทำอย่างไร หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณนั้นต้องตัดสินใจและเป็นสิ่งสำคัญมากๆเกี่ยวกับทิศทางเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือรายได้หรือเรื่องธุรกิจ คุณมีความต้องการและมีความปรารถนา คุณนั้นมีความต้องการและมีความปรารถนาที่อยากจะครอบครองบางสิ่งบางอย่าง ความปรารถนาที่ต้องการให้สิ่งสิ่งนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ เรานั้นจะทำอย่างไรดี เรานั้นจะทำอย่างไรดี ให้สิ่งที่เรานั้นปรารถนาเป็นไปดั่งที่เรานั้นคาดหวังคาดคะเนเอาไว้ โดยที่ถ้าเกิดว่าการเลือกในครั้งนี้ ถ้าเกิดจะมีการที่ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เจตนาไว้หรือไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดนั้นอาจจะผิดบ้างเล็กน้อย คุณก็อาจจะยอมรับได้นะคะ คุณกำลังประเมินสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินและธุรกิจของคุณนะคะ ในอนาคตแบบ ทำอย่างไรถึงจะผิดพลาดได้น้อยที่สุดทำอย่างไรถึงจะดีที่สุดนะคะ King of Cup ใบนี้บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่คุณนั้นต้องการจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไปในสิ่งที่ดีขึ้น และ บางสิ่งบางอย่างที่จะเป็นฐานให้คุณนะความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตของคุณ หรืออาจจะเป็นธุรกิจการงานนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ว่าการงานเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ขยายต่อยอดเรื่องรายได้นะคะ แบบนี้นะคะ ไพ่หล่นลงมาเองนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่หล่นลงมาเองบ่งบอกถึง ตัวตนที่คุณนั้น ต้องคิดและวิเคราะห์มากมาย ทำอย่างไรมันจะผิดพลาดน้อยที่สุดทำอย่างไรมันจะ เป็นไปดั่งที่คุณนั้น จะพึงพอใจมากที่สุดการวิเคราะห์จำแนกแยกแยะของคุณแล้วในท้ายที่สุดแล้วจะพาคุณไปสู่ความสมหวังนะคะ เพราะว่า King of Pentacles ขึ้นมาแล้วก็ King of Cups ขึ้นมาสมหวังดังใจปรารถนานะคะแล้วก็มี 9 เหรียญด้วย 9 เหรียญก็คือว่าความฝันจะเป็นจริง โดยที่คุณนั้นจะเป็นการคิดและประเมินสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ Butterfly Spirit เป็นจิตวิญญาณของผีเสื้อ Transformation is beautiful นะคะ สถานการณ์ที่คุณนั้นจะเปลี่ยนจาก หนอนเป็นดักแด้และเป็นผีเสื้อที่สวยงาม คุณต้องมีกระบวนการอย่างไพ่สำรับนะคะ ที่เราเปิดไปสำรับแรกถูกต้องแล้วนะคะ คุณจะต้องมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะต่างๆ เรื่องราวต่างๆ มากมาย คุณเป็นหนอน แล้วพอคุณคิดวิเคราะห์ต่างๆ เรื่องราวมากมาย คุณก็เหมือนเป็นดักแด้ที่เป็น The Hangman อาจจะเป็น The Hangman นะคะ ที่อยู่ในกระบวนการการคิดวิเคราะห์ และก็อยู่ในพื้นที่comfort zone และในท้ายที่สุดแล้ว คุณนั้นจะสามารถสยายปีก และโบยบินไปสู่โลกกว้าง และความสุขความสมหวังเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าการ transform เนี้ยการ transform ก็เหมือนการ rebirth เกิดขึ้นใหม่นะคะ ชีวิตที่สวยงาม ชีวิตที่คุณนั้นคาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ พลังงานหนึ่งหนึ่งเป็นพลังงานของการยืนยันด้วยนะคะ ในขณะนี้ที่คุณมาดูไพ่นี้ คุณอาจจะมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ ก็ขอให้คุณนั้นนะคะ ใช้การคิดวิเคราะห์เหมือนใบแรกที่ออกมานะคะว่า ในตอนนี้คุณอาจจะมีการคิดบางสิ่งบางอย่างที่มันยังคิดไม่ตก อาจจะยังมีการคิดไม่ตกและยังไปไม่ถึงไหนนะคะ หรือเป็นในสถานการณ์ตอนไหนก็ได้ที่คุณกำลังคิดอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่ขอให้คุณนั้น เชื่อมั่นในตนเองนะคะ ว่าการที่คุณนั้นคิดวิเคราะห์ แล้วในท้ายที่สุดแล้ว คุณจะตกผลึกได้นะคะ เพราะคุณได้ไพ่ King of Pentacles ขึ้นมา ในท้ายที่สุดแล้ว คุณจะคิดวิเคราะห์และจำแนกแยกแยะเกี่ยวกับเรื่องราว สถานการณ์ต่างๆ ได้ และชีวิตคุณในอนาคตจะเป็นการ transform หรือการเกิดใหม่เหมือนผีเสื้อที่สวยงาม King of Pentacles เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็น King ราชินีผีเสื้อ คุณได้ไพ่ The King ซ้อน King แล้วก็เป็น King of Cup ด้วยนะคะ ความสุขสมหวังจะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะว่า การเงินของคุณในช่วงนี้นั้นจะเป็นในทิศทางใดนะคะ เราจะเปิด ใบแรกนั้นนะคะ Nine of Wands นะคะ เป็นการบ่งบอกถึงคุณมีความต้องการที่จะมุ่งหน้าไป มุ่งหน้าในสิ่งเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การมุ่งหน้า การหาทาง การแก้ไขปัญหา วิเคราะห์เรื่องราวต่างๆนะคะ ก็เหมือนไพ่ที่ขึ้นออกมานะคะ Knight of Wands เป็นพลังงานความเข้มแข็ง ความกล้าหาญ ใช้พลังงานตัวเองในการบุกบั่น ฝ่าฟัน เพื่อจะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ อีกหนึ่งใบ อีกสองใบนะคะ ไพ่หล่นลงมาเองด้วย Seven of Pentacles นะคะไพ่ใบนี้หล่นลงมาเองด้วย Seven of Pentacles หมายถึงว่าคุณนั้นกำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ คุณเห็นไหมคะไพ่อ่ะพลิกมาเอง ในสถานการณ์การเงินอาจจะมีความเหนื่อยหน่อยนะคะในช่วงนี้อาจจะมีความเหนื่อย เหนื่อยเพราะอะไรคะเพราะคุณนั้นต้องใช้ความสามารถคุณต้องใช้แรงกายแรงใจและแรงปรารถนาที่จะก้าวไปไขว่คว้าในเรื่องการเงินนะคะการรอคอยนั้นมันจะได้รับนะ เพราะว่าคุณนะได้ไพ่มาอันแรกเลยก็คือ King of Pentacles ในท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้รับนะคะอีกหนึ่งใบนะคะขอเปิด5ใบเลยนะคะ ใบที่3ใบที่4ค่ะ สามเหรียญเห็นไหมคะถูกต้องด้วยในท้ายที่สุดแล้วความ ขออีกหนึ่งใบเลยค่ะอ่านทีเดียวนะคะ เห็นไหม ดูสิเป็นอย่างที่พูดไม่มีผิดเลยค่ะ นี่ท้ายสำรับเป็น4 of Wands ด้วยนะคะนี่ภูมิปัญญา Judgment การปลุกให้คุณตื่นและ Six of Wands ความสำเร็จ The Star ความสมหวังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ เงินว่าจะได้หรือไม่ได้และในตอนนี้คุณรู้สึกหนักอึ้งมากๆเลยเกี่ยวกับภาระนั้นที่คุณนั้นรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ในท้ายที่สุดแล้วความเพียรพยายามมุมานะในการทำบางสิ่งบางอย่างที่คิดและแก้ไขนั้นนะคะจะได้รับความสำเร็จในด้านการเงินจะมีบางสิ่งบางอย่างนั้นทำให้คุณนั้นมีสภาวะ บางอย่างที่คุณนั้นจะสามารถจัดการเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้นะคะสามเหรียญคือความสมหวังดังใจปรารถนามีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณและในท้ายที่สุดแล้วคุณจะสมหวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะอย่างไพ่ตัวตนที่บอกไปว่าคุณนั้นได้ไพ่ King of Pentacles ขึ้นมาคุณน่ะมีการจำแนกแยกแยะคิดวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆนะคะว่าสิ่งที่คุณนั้นน่ะคิดแล้วอ่ะมันจะเป็นไปในทางที่ผิดพลาดน้อยที่สุดหรือมีการเจ็บตัวน้อยที่สุดเลยนะคะเกี่ยวกับด้านการเงินของคุณคุณจะคิดมาแบบดีมากๆเลยและการ transform ของคุณจะเป็นการ transform ที่เป็นความสมหวัง มากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณนั้นได้ไพ่อะไรมานะคะได้ไพ่ The Hermit ด้วย The Hermit นั้นเป็นภูมิปัญญานะคะในการคิดวิเคราะห์จะไม่ทำอะไรที่รีบร้อนมากเกินไป เพราะว่าการทำอะไรที่รีบร้อนแล้วไม่ผ่านการคิดวิเคราะห์เรื่องราวสถานการณ์ในอนาคตเลยมันจะมีการผิดพลาดได้มากแต่คุณนั้นเป็นคนที่มีภูมิปัญญา อย่างชาญฉลาดและหลักแหลมด้วยนะคะในการคิดเรื่องราวต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะบอกอะไรกับคุณนะคะ คุณได้ไพ่ All is well everything in work is working out for my นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกกับคุณ ทุกเรื่องในทุกๆอย่างที่คุณนั้นคิดและกระทำ กำลังทำอยู่ในณขณะนี้ คุณจงเชื่อมั่นไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นกำลังจะเกิดขึ้นจริง มันเป็นสภาวะที่คุณนั้นมุมานะเพียรพยายามที่ในการกระทำ ในการคิดของคุณ มันกำลังส่งผล สิ่งนั้นกำลังส่งผลได้ย้อนกลับมาให้คุณแล้ว เมื่อเราทำบางสิ่งบางอย่างลงไปด้วยความที่เรานั้น มีความตั้งใจและมุ่งมั่น ที่จะเพียรอุตสาหะที่จะทำมันให้สำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าสิ่งนี้มันใกล้เข้ามาแล้ว ความสำเร็จของคุณมันใกล้เข้ามาแล้ว ความเพียรมุมานะของคุณนั้นในการคิดในการกระทำของคุณกำลังจะสำเร็จอีกในไม่ช้านี้ ความดีในตัวตนของคุณ ในการกระทำของคุณ ในความคิดดีของคุณนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะตอบสนองคุณในไม่ช้านี้ และคุณจะปลอดภัยจากทุกๆเรื่อง ฉันปลอดภัย I'm safe นะคะ คุณจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลปกปักคุ้มครองด้วย เพราะไม่ว่าการคิดการกระทำของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นนะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่ช้านี้